หากคุณกำลังประสบปัญหาเบาหวาน ความดัน ไขมัน เกล็ดเลือดต่ำ ภูมิแพ้ ทานผักน้อย ขับถ่ายยาก ฟังทางนี้
ขับถ่ายยาก เป็นคนไม่ชอบกินผัก ท้องผูกบ่อยมาก ๆ จนจะเป็นริดสีดวงอยู่แล้ว
ไขมันในเส้นเลือด เป็นความดันและเบาหวานอยู่แล้ว
ยังกินอาหารที่มีกากใยน้อย
ท้องอืดย่อยยาก ทานผักสดก็อืดท้อง
อายุเยอะแล้วค่ะ ระบบขับถ่ายก็ไม่ค่อยดี ก็มีอาชีพขายน้ำค่ะ กินน้ำในร้านเนี่ยค่ะ ระบบเผาผลาญเลยแย่ลง
เวลาไปทำไร่ทำนา ร่างกายเจอสารพิษยาฆ่าหญ้าปุ๋ยเคมีต่างๆสะสม
เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารPiMon'วีทกราสที่มีสารสกัดจากอาร์ติโชก ผงใบอ่อนข้าวสาลี บรอกโคลี สาหร่ายสีน้ำตาล อัลฟาฟา สาหร่ายสไปรูลิน่า บีทรูท ผงชาเขียว มีคลอโรฟิลล์สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมสำคัญที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ร่างกายได้รับความสดชื่น อีกทั้งยังช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้น ผ่านการวิจัยให้เป็นสารสกัดจากพืชที่ได้รับการยกย่อง และนิยมในสังคมของคนรักสุขภาพ PiMon' วีทกราสได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และมาตรฐานการผลิตจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยได้มาตรฐาน
จนมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เห็นโฆษณาอยู่ในเฟซบุ๊กก็เลยสั่งมาทาน ตัวนี้พี่ทานมาได้สามกระปุกแล้วค่ะ
ทานมาได้สองกระปุกแล้วค่ะ รู้สึกว่าระบบเผาผลาญดีขึ้น ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นด้วย
เหมือนการดีท็อกซ์จากสารพิษจากร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติ ไม่ค่อยทานผักก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
อาการท้องผูกแบบแต่ก่อนตอนนี้ก็ไม่เป็นแล้ว
คลอโรฟิลล์จากต้นข้าวสาลีอ่อน มีประโยชน์ในเรื่องการควบคุมน้ำตาล และดูแลระบบลำไส้ทานวีทกราสวันละหนึ่งแก้ว เท่ากับทานผักหนึ่งกิโลครึ่งต่อวันเลยนะคะ
เหมาะมากนะคะสำหรับคนรักสุขภาพ
ทานง่ายไม่เหม็นเขียว ไม่มีกลิ่นผัก ถึงแม้จะไม่ชอบทานผักเลย ทานได้ง่ายมากๆ
วีทกราสยืนหนึ่ง มั่นใจเห็นผล จากรีวิวผู้ใช้จริง